เป็นไงคะวันนี้ครับฝากแต้มเลย
<laughs> ก็สนุกดีครับเหมือนแบบได้กลับไปเล่นบาสอีกทีหนึ่งแต่ว่า ก็ต้องยืดต้องยืดต้องยืดก่อนเล่นครับผมแต่ว่ารวมๆแล้วก็เจ๋งดีครับ
ได้อยู่แล้ว
ก็พอตัวประมาณนึงประมาณนึง
พูดอย่างนี้ก็แบบหน้าแล้วนะ
แมตช์หน้าขอน้องมีนมาด้วยได้ไหม <laughs> มาช่วยเหลือกันนิดนึง ครับ ครับ
กิจกรรมในวันนี้
ครับผม
ปกติคือเราเล่นกับทีมแบบจริงๆแล้วนะคะ
จริงๆไม่ได้เล่นมานานแล้วนะเล่นล่าสุดคือประมาณ2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็เล่นกับมีนนี่แหละ ในรายการหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นจริงจังอีกทีคือที่นี่ครับ
ครั้งนี้มาว่าจะได้แข่งคือไปซ้อมมาก่อนนะคะ
ไม่ได้ซ้อมเลยเพราะไม่มีเวลา ก็มาถึงก็ซัดเลย ครับผม
เลยได้หลายรูปเลยนะคะ
ก็บังเอิญครับบังเอิญครับฟุกครับ
ของตัว แต่วันนี้ของขลังเหมือนกันนะฟ้าฝนมานี่คือหายเลยนะ
ครับ หายเลยใช่ครับผมแค่เงยหน้าฝนก็หายเลย
เป็นเพราะพระเจ้าเจ
ไม่ใช่ครับผมเป็นเพราะว่าอากาศเองครับ ครับ ก็เป็นแคมเปญที่เจ๋งมากๆแล้วก็เป็นแคมเปญหนึ่งที่ อยู่กับเป็นปีที่2แล้วกับ S กับเจฟนะครับผมก็สนุกในทุกๆอนูแล้วก็เป็น แคมเปญที่แบบว่ามันดึง inspire ในตัวเรากลับมาเป็น Gen Z อีกครั้งแม้เราจะไม่ใช่ก็ตามนะครับผมกลับมาเป็น Gen Z กันอีกครั้งกลับมาแบบ fresh อีกครั้งอะไรเงี้ยครับ ต้องยังไงล่ะครับเอ้ยโย่
แล้ว
ก็ฝาก แคมเปญนี้ให้พวกนายด้วยนะครับผมแค่เงยหน้าก็ Rise Up ครับผมแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก estcola แล้วก็ฝากแคมเปญแค่เงยหน้าก็ Rise Up ครับ
คอนเสิร์ต
ครับ
เป็นไงบ้างคะความ ประกาศแล้ว
โหก็เรียกว่านอกจากประกาศคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ไปก็เพิ่งประกาศที่ลาตินอเมริกาไปครับผม3ประเทศ ก็ตอนนี้ก็วุ่นวายการเตรียมการครับผม
จัดสรรเวลายังไงอ่ะเพราะงานคุณแบบเยอะมาก
ไม่ใช่ผมจัดครับ <laughs> อ๋อ
เวลาของเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตัวเองอะเป็นไง
ผมว่ามันคือ ด้วยความที่เราทำงานมาประมาณนึงแล้วเริ่มเคยชินอะไรเงี้ยเราเคยไปอยู่ในแบบ รายการที่เขาโหดกว่านี้มากๆ พอมาอยู่ในตารางเวลาชีวิตที่เป็นอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าไม่ได้หนักเท่าไหร่ มันก็มีเวลาพักบ้างจริงๆพรุ่งนี้ก็น่าจะพักด้วยใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันใช่
คือมันจะทำได้อยู่
ครับ
คอนเสิร์ตแบบคุณแขก
ครับ
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะยังไงบ้างคะ เพราะครั้งที่แล้วของคุณนี่ไม่ธรรมดามาก
โอ้ ครั้งนี้เกส2วันก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วใช่
ประกาศเรื่องคะเก
ยังไม่ประกาศครับผม
ตอนนี้เลยไหมคะ
ก็คงไม่ประกาศจนถึงคอนแล้วครับ อยากให้ลุ้น
นานไหมอย่างนี้ก็ได้
ไม่นานไม่นานทุกคนแบบว่าทุกคนแบบตั้งคือแบบพอชวนมาทุกคนก็เฮ้ยยังไงให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าเยอะ
ก็มีหลายคนหลายคน ครับ
แต่ว่าเป็นคนเก่าหรือเป็นคนนอกหรืออะไรยังไงคะครั้งนี้
ก็เป็นคนที่ อยู่ในวงที่รู้จักแล้วก็อยู่ในคนที่ไม่เคยร่วมงานก็มีใช่
เอ๊ะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์จริงๆโชว์ก็เพิ่งคุยคอนเซปต์กันจบไปครับผมประมาณน่าจะมัน
โชว์เนี่ยถึงไหนแล้ว
60-70% ครับ
ครั้งนี้จะอลังการแค่ไหน
ก็ scale Impact ก็คิดว่าน่าจะต้องแบบจัดเต็มนิดนึงครับ
มันจะแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรครั้งที่แล้วอ่ะคุณเซอร์ไพรส์มีแบบโชว์มีแบบแต่งตัวมีอะไรครั้งนี้จะยังไง
ครั้งนี้ก็ต้องไม่แพ้กันก็ต้องไม่แพ้กันแต่รอดูว่าเป็นยังไงครับ
มันต้องคาดหวังเยอะ แล้วเรื่องของตัวแบบว่าเพลง
ครับ ตัว เพลงที่จะปล่อยเลย ก็ใกล้แล้วตอนนี้รอฟัง mix กันอยู่แล้วก็ส่งไปส่งกลับกันมาแล้วก็ปลายเดือนนี้จะถ่าย MV ครับ
แล้วเขาปล่อยเมื่อไหร่จะมี
น่าจะปล่อยต้นเมษาหรือไม่ก็ปลายมีนาแต่นี่น่าจะเป็นต้นเมษามากกว่าครับ
เป็นแบบว่าสไตล์ไหนยังคงเป็นเจฟอยู่
เป็นผมที่ คือฟังแล้วรู้สึกว่าเนี่ยเจฟมากๆแต่เป็นอะไรที่ต่างออกไปด้วยใช่ ครับ
ค่อนข้างแตกต่างไปจาก
ใช่ครับ
ตัว
ช่วง ก็ใกล้ถึงเดินทางถึงจุดสุดท้ายแล้ว ก็น้องๆก็ตั้งใจกันมากแล้วก็ mentor ก็ตั้งใจกันมากเหมือนกัน ก็ได้เห็นน้องๆเติบโตตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจน้องๆแล้วก็คิดว่าน้องๆก็ไปได้ไกลในลักษณะนี้
ปีนี้ด้วยความเป็นแบบว่าเป็นเด็กผู้ชายด้วยเนาะเป็นไงบ้างคะแบบ มีความอะไรนะเป็นกายความเป็นไทยอะไรเรา
ผมว่า ไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพื่อนอะไรก็ ผมว่าเขามีความชายในของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ปีนี้มันก็ดูเดือดด้วยทุกคนได้เห็นซีซั่นแรกไปแล้วอะไรเงี้ยทุกคนรู้ว่ามาตรฐานประมาณไหนทุกคนก็เลยมาดูความเดือด ในทุกๆโชว์อะไรเงี้ยผม
มีเรา
มีเรา
มีเราที่เราเลี้ยงไว้
ใครในช่วง
มีฝากใครไหมคะมีฝากใครไหมคะ
เมนในช่วง โอ้ไม่มีเพราะว่าเราไม่ควรมีเมนในรายการแบบนี้เพราะว่ามันทำให้เรา ตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมใช่ใช่ผมก็จริงเอ็นดูน้องๆเท่ากัน เพราะว่าอยากให้น้องๆก็ทุกคนก็แบบชายในแบบตัวเอง
ก็ได้ดั่งใจนะคะการเติบโตแบบว่าน้องๆตั้งแต่ปีแรก
โอ้มากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับเขาก็มีความแบบ คือเราเห็นเขาในแบบหนึ่งในวันแรกเขากลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยก็มีบางคนที่แบบอยู่ rank F อ่ะคือแบบ เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้ charisma ไม่มีวันนี้ก็เติบโตมาบางคนติดอยู่ใน top ที่เป็นแบบโอ้โหไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ย
ซ่ามา
ก็ ลิซ่าเขามีความเป็น performer อยู่แล้ว การ ได้คำแนะนำจากศิลปินที่เป็นแบบศิลปินที่เป็นระดับ global จริงๆอะไรเงี้ยมันผมเชื่อว่าน้องๆแบบโอ้นี่เป็นแบบว่ากำไรมากๆจริงๆครับ
แบบว่าคนต่างก็เป็นเพิ่มเข้ามา
อะไรนะพี่
เรียกว่าปีนี้ก็คือเดือด
ดูเดือดดูเดือด
เอาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ผมต้องอ่านปากพี่เอาว่าพี่พูดอะไร ไม่อยากเข้ากล้องเนี่ยไม่อยากได้เสียงเข้ากล้อง ครับ
แต่ว่า ทั้งเดือดทั้ง แขกรับเชิญก็ทั้ง
ครับ ใช่ใช่ดูเดือดจริงๆดูเดือดจริง
คือใกล้ใกล้จะ final ใช่ไหมใกล้
ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วก็ โหมันสั้นกว่าคราวที่แล้วครั้งนี้ก็คือ เพราะฉะนั้นพอมันสั้นมากเราต้องใช้ตัวเองมาให้เต็มที่ไม่งั้นก็จะหายไปในช่วงเวลาที่มันจำกัด
นี่เราจะได้เห็นอะไรอีกไหมคะสำหรับเจฟนอกจากคอนเสิร์ตเจฟคนอาจจะคิดถึงอะ
ภาพยนตร์ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ คือของผมเอง Happy Ending ก็เตรียมการกันอยู่ก็อยากจะให้มันทันปีนี้แหละแต่ถ้าไม่ทันปีนี้ก็จะเป็นต้นปีหน้าเลยใช่เพราะว่าอยากให้บทมันดีที่สุดทุกคนที่เราคัดมาอะไรเงี้ยก็ อยากให้มันเหมาะสมที่สุดส่วนเรื่องซีรีส์เรื่องอื่นก็ตอนนี้รอดูอยู่ ว่าเป็นยังไง จะมีไหมหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็หาบทที่เรา มีเวลาตรงกันด้วยเพราะว่าเวลามันแบบ มันไทยมากอ่ะก็ต้องหาเวลาที่แบบได้แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ย
มันรอนาน
อะไรนะ
นานนะ รอนานแล้วนะ
ไม่นานนะจริงๆแล้วไม่นานไม่นานไม่นาน นานได้กว่านี้ แต่ว่าเชื่อว่าคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนผมอ่านบททีไรก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบอะไรที่ ไม่มีความแบบเอื่อยอ่ะมันไปเรื่อยๆของมัน หวังว่าจะได้ดูกันหวังว่าจะได้ดูไม่ก็ปีหน้าต้นปี แต่ว่าได้ดูแน่นอนอันนี้ได้ดูแน่นอนแต่มีเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันแต่แค่ผมต้องเก็บความลับนี้ไว้เท่านั้นเอง
ฝากเจฟหน่อย
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตestcola Presented ครับผม Red Giant Concert ไปด้วยครับผมก็ จัดเต็มแน่นอนครับผมคราวนี้แล้วก็ ถ้าใคร ไม่รู้ว่ากดบัตรที่ไหนนะครับผม All Ticket นะครับผมแล้วก็กดวันที่ 25 มีนาคมครับผม แล้วก็ฝากลาตินอเมริกา I live to you all in Latin America. I'm going to Chile, Brazil, and Mexico. So I'll wait there. I'll come to you. ครับผมแล้วก็ฝาก estcola ด้วยครับผม ขอบคุณครับ